ที่ดินแปลงเล็กมีเพียง ห้า แปลงเท่านั้น ราคาจับต้องได้ตารางวาละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ พิกัดที่นี่ตำบลนพรัตน์อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมนะคะ ที่ดินสวยๆ อีกสัก ห้า แปลงก็พอเนาะ ห้า แปลงพอแล้ว ตรงนี้นะคะเป็นแปลงที่ไม่ใหญ่มากเลย ใครสนใจต้องรีบๆจองนะ มีเพียง ห้า แปลงสุดท้าย เท่านั้นเองนะคะ เนื้อที่นะคะ แปลงละ สองร้อย ตารางวานะคะ เจ้าของขายไม่แพงเลยนะคะ ตรงนี้ถนนหนทางสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ใกล้แหล่งน้ำด้วยนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลนพรัตน์ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่ดินทั้งหมดที่โอนำเสนอขายทุกท่านนะจะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะนี่อ่ะชมไปเรื่อยๆเลยนะ ทั้งหมดนี้นะคะ มีเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ห้า แปลงนะคะ ราคาแปลงละ สี่แสนห้าหมื่น บาท แปลงเล็กแปลงน้อยและราคาย่อมเยาวแบบนี้ต้องรีบๆเข้ามาจับจองนะ เจ้าของอ่ะใจดีมากๆเลยขายในราคานี้เป็นราคาที่ถูกแล้วนะคะ ก็ยังรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ในราคานะคะตรงนี้ก็คืออ่าแปลงละ สี่แสนห้าหมื่น บาท ถ้าคิดเฉลี่ยออกมาก็ตกตารางวาละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเอง ถามว่าถูกไหมถูกมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาถึงตรงนี้ประมาณ สิบสาม กิโลเองนะคะ ตรงนี้ถ้าจะเข้าใจง่ายๆของชาวบ้านแถวนี้นะคะ ก็อยู่คลองสิบเอ็ดนะคะ คลองสิบเอ็ดหนองเสือ หรือว่าใกล้กับวัดป่าคลองสิบเอ็ดนะคะ ซึ่งเป็นวัดป่าเนี่ยมีชื่อดังมากๆแถวนี้เลยนะ ห่างจากตรงนี้ประมาณ หนึ่งกิโลกว่าๆเองนะคะ ที่ดินแถวนี้นะคะ ปกติแล้วโอเปิดขายมาเนี่ยขายหมดไปแล้วตอนนี้คือเจ้าของแบ่งขายเป็นแปลงเล็กเลยนะคะ ซึ่งขายในราคาที่ใครๆก็จับต้องได้นะคะ ใครที่มีงบประมาณน้อย ไม่อยากได้ที่ดินเยอะเนี่ยค่ะ ตรงนี้โอแนะนำเลยนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ แล้วก็รูปแปลงสวยมากๆเลย เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาจะได้หน้ากว้างติดถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้นะ ประมาณ ยี่สิบ เมตร แล้วก็ลึกเข้าไป สี่สิบ เมตร ด้านท้ายจะติดคลองส่งน้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถนนตรงนี้ไม่ใช่เป็นถนนอ่า ดินแบบนี้นะคะ หลังจากที่ขายหมดตรงนี้แล้วนะคะ หรือว่า มีลูกค้ามาซื้อบ้างแล้ว เจ้าของก็จะเริ่มทำถนนเทหินลูกรังนะคะ เพื่อให้ขับรถเข้าออก ในซอยตรงนี้ได้แบบสะดวกสบายนะคะ ใครที่สนใจ หรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ โอจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับทุกท่านนะ ใครอยากเข้ามาชมก็คือเข้ามาได้เลย ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์ที่ยกให้นะคะ กว้างถึงหกเมตรเลยนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามา ดูก็ขับเข้ามาได้เลยนะคะ อย่างแปลงข้างๆของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เพื่อนบ้านที่กำลังนะคะ ลงต้นไม้ลงสิ่งปลูกสร้างนะคะ ซอยนี้ทั้งซอยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวไม่เปี่ยวเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ หน้าแปลงของที่ดินทุกแปลงที่เราเปิดขายเนี่ย มีการปักธงสีสีไว้นะคะ เราจะเริ่มเปิดขายนะคะ ตั้งแต่ธง สีแดงออกมานะคะ สีแดงสีฟ้าสีชมพู สีเขียวไปเรื่อยๆนะคะ มีสองร้อยตารางวาห้าแปลงนะ แล้วก็สองไร่หนึ่งแปลงสุดท้าย ที่ดินแปลงสุดท้ายนะคะ จะมีเหลืออยู่แปลงหนึ่ง ซึ่งแปลงนี้จะมีเนื้อที่ถึงสองไร่เลย แต่เจ้าของขายไร่ละ เก้าแสน บาทนะคะ ซึ่งก็จะติดถนนสาธารณะแบบนี้นะคะ ความยาวเนี่ยประมาณแปดสิบกว่าเมตร และอีกอย่างหนึ่งคือติดคลองสองด้านเลยนะคะ รูปแปลงสวยทุกแปลงนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องมีการถมเพิ่มเติมนะคะ ประมาณห้าสิบเซนนะคะนี่อยู่ตรงนี้เลย ที่นี่นะคะที่ดินอ่าที่มีลูกค้าซื้อไปก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีการสร้างบ้านเข้ามาอยู่อาศัย ลงสิ่งปลูกสร้างปลูกต้นไม้ ตรงนี้นะคะโอเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเป็นซอยที่น่าอยู่มากๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยซื้อกันแต่ละแปลงก็เนื้อที่หนึ่งไร่สองไร่กันทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่ออยู่อาศัยเพื่อจะทำเป็นบ้านสวนมาพักผ่อน เพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ตรงนี้คือนอกจากเรามีเพื่อนบ้านแล้วเป็นสถานที่ที่ได้พักผ่อนหย่อนใจที่ดีมากๆนะคะ ที่ดินแถวหนองเสือนะเป็นที่ดินที่ทำสวนเกษตร ซึ่งเป็นที่ดินที่บรรยากาศดีทำเลดีนะคะ และเรา อยู่ท่ามกลางธรรมชาติหรือว่าล้อมรอบธรรมชาติเลย ซ้ายขวาของที่ดินของเราที่ขายนะคะ ก็จะเป็นสวนเกษตรนะคะ อย่างด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสวนที่ปลูกพืชผักหมุนเวียนกันไปนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เช่นกันนะคะ จะมีทุ่งนา มี สวนที่ปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ ที่หมุนเวียนกันไปตลอดเนาะ แล้วก็รวมถึงบ่อปลาก็จะอยู่ใกล้ๆนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ใครที่จะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ สังเกตนะคะ ห่างจากสี่แยกหนองเสือมาถึงตรงนี้ขับรถเลียบคลองมาเรื่อยๆ มาถึงหน้าทางเข้าของที่ดินนะคะ ก็จะประมาณนะคะ สี่กิโลกว่าๆ สังเกตจะมีป้ายนะคะ ที่ดินแบ่งขายประมาณหนึ่งไร่เนี่ย อ่าอยู่หน้าซอยเลย ถ้าเจอป้ายก็คือเลี้ยวเข้ามาได้เลย จากทางปากซอยนะคะ เข้ามาในถนนที่เป็นถนนลูกรังนะคะ ก็จะประมาณอ่าถ้ามาถึงหน้าจุดแปลงห้าแปลงก็จะอยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรโดยประมาณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ ไฟฟ้าและประปาเนี่ยจะห่างจากตรงนี้น่าจะประมาณนั่นแหละค่ะ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร เพราะว่าไฟฟ้าและประปาจะอยู่ด้านหน้าถนนใหญ่อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านชมลักษณะของพื้นดินตรงนี้ก่อนว่าเป็นแบบไหนมาไปชมกันเลยค่ะอ่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินทั้งหมดที่เหลืออยู่ตรงนี้นะคะ ติดถนนสาธารณประโยชน์ตอนนี้คือคลิปที่โอถ่ายเนี่ยอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคน นี่เลยเห็นไหม ถนนสาธารณะกว้างหกเมตรขับรถสวนกันได้ไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาขับรถเข้ามานะสังเกตซ้ายขวาจะมีธงปักอยู่นะคะ ที่ดินจะอยู่ตรงนี้นะคะเนื้อที่ สองร้อยตารางวามีอยู่ห้าแปลงเท่านั้นนะคะราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท นะคะนี่ ปักธงมีปักเสาอยู่ตรงนี้นะคะนี่เลย ด้านหลังของที่ดินตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะ มีอ่าเขาเรียกอะไรคลองส่งน้ำที่ติดอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ใกล้แหล่งน้ำนะคะ นี่เลย ที่ดินทั้งหมดที่ยังเหลือนะคะนับจากธงประมาณธงสีเหลืองไปนะคะแล้วก็สีแดง ตรงนี้นะคะ ยาวไปเลยนะคะด้านท้ายของที่ดินตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีแปลงสุดท้ายเนื้อที่สองไร่นะคะราคา เก้าแสน บาท ติดคลองสองด้านนะคะ นี่เลยค่ะ อ่ะ ลักษณะของที่ดินนะดินที่นี่เป็นดินดั้งเดิมของที่ดินตรงนี้นะคะซึ่งดินเนี่ยเป็นดินที่ดีมากๆปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ย งามมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้ผลดีมากๆนี่เลยค่ะอ่ะ ลักษณะของที่ดินทุกแปลงนะคะก็จะเป็นแบบนี้ณตอนนี้เวลานี้นะคะจะเป็นที่ดินที่คือโล่งๆอยู่นะข้อดีของการซื้อที่ดินนะคะ แปลงที่เราอ่าโล่งๆไม่มีต้นไม้เนี่ย เราสามารถที่จะลงต้นไม้ที่เราต้องการได้นะคะอ่ะ นี่เลยแถวนี้นะคะใกล้ตลาดใกล้สถานีอนามัยนะคะ โลตัสบิ๊กซีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณช่วงของเจ็ดอันนี้อยู่ของสิบเอ็ดก็จะอยู่ประมาณอ่ายี่สิบกิโลโดยประมาณระยะทางห่างกันนะ ตรงนี้สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าเราจะมาจากนะคะถนนมิตรภาพหรือว่าจะมาจากอยุธยาสระบุรีก็จะมีทางถนนทะลุมาตรงนี้ได้นะคะนี่ นี่เลย สองร้อยตารางวานะคะขอย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะคะที่ดินสองร้อยตารางวานะคะราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะท่านใดสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลย ที่ดินตรงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ ตำบลนพรัตน์อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ลักษณะรูปแปลงนะคะก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าติดถนนนะคะเนื้อที่สองร้อยตารางวาเนี่ย ยี่สิบเมตรแล้วก็ลึกเข้าไปนะคะ สี่สิบเมตรนี่อ่ะ ด้านหลังนะคะข้อดีของที่ดินฝั่งนี้จะมีคลองส่งน้ำตรงนี้ตลอดแนวเลยเห็นไหม นี่ อ่า นอกจากติดคลองตรงนี้ตลอดแนวแล้วนะคะยังจะมีต้นไม้สูงๆให้ร่มเงานะคะหรือว่าให้ความเย็นตามธรรมชาติได้ดีมากๆอยู่ตรงนี้อีกด้วยนะคะ อ่ะเอาเป็นว่านะคะการพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยถ้าใครสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้โดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะถ้าใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยราคาถูกและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ